สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ทางสำนักงานกศน.นะคะ ได้เรียกรายงานตัวผู้ที่ผ่านการสอบแข่งขันในตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ ดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยดร.วรัตน์พฤกษาทวีกุล เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย นายประเสริฐบุญเรือง รองเลขาธิการคณะกรรมการสกสค.ในฐานะประธานที่ปรึกษาสำนักงานกศน.ร่วมให้โอวาทแก่ผู้ที่ผ่านการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.ค่ะ โดยดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า หน้าที่ของครูกศน.นั้นมีความยากลำบาก เพราะเราต้องดูแลผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและด้อยโอกาส ซึ่งผู้ที่ได้รับการบรรจุในครั้งนี้อาจต้องประสบกับความยากลำบากบ้างในบางครั้ง แต่ก็ขอให้ทุกคนภาคภูมิใจในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับ เพราะเราเป็นคนที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น ให้มีโอกาสมากขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังเสียงดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกันค่ะ
บทบาทของคุณครูในกศน.ยังมีความยากลำบาก ในการที่ต้องดูแล คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล คนที่ผมใช้คำว่า คนที่ เกือบจะด้อยโอกาสที่สุดในประเทศ กลุ่มที่ เป็นคนยากไร้ น้องๆ บางคนอาจจะได้รับภาระเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ภูมิใจว่าสิ่งที่เรา กำลังจะทำในอนาคตไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นกุศล แต่เป็นสิ่งที่เรา จะเป็นคนที่ช่วย พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้ดีขึ้นให้มีโอกาสที่มากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นความภาคภูมิใจของเราท้ายที่สุดยิ่งขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร่มไม้ชายคาของกศน.นะครับแล้วก็หวังว่า เราคงจะได้ทำงานกันด้วย ความสนุกสนาน ความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอยากให้น้องจำไว้เลยนะ การทำงานราชการต้องมีอุตสาหะวิริยะและซื่อสัตย์สุจริต ท่องไว้นะครับแล้ว สิ่งต่างๆเนี่ยจะตอบแทนน้องในอนาคตในสิ่งที่ดีครับขอบคุณครับ
ทางด้านนายประเสริฐบุญเรืองรองเลขาธิการคณะกรรมการสกสคในฐานะประธานที่ปรึกษาสำนักงานกศน.ได้กล่าวว่าสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั้นคือ 1. ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต 2. ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองและ 3. สิ่งใดที่เราไม่รู้ก็ไม่ควรทำโดยพลการโดยให้ปรึกษาผู้รู้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านประเสริฐบุญเรืองประธานที่ปรึกษาสำนักงานกศน.กันค่ะ
สิ่งที่อยากฝากน้องๆก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จได้นั่น ก็แสดงว่าข้อที่หนึ่งที่อยากฝากนะครับ อันแรกเลยที่ผมอยากฝากก็คือมารับราชการแล้วเนี่ยนะครับ ขอความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะอันแรกเลยเป็นหลักนะครับ อันที่สองก็คือตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ท่านผอ.มอบหมายงานอะไร ขอให้ทำงานนั้น 100% นะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากฝาก ข้อที่3นะครับ สิ่งใดที่เราไม่รู้นะครับ อย่าทำโดยพลการให้ปรึกษาผู้รู้นะครับ เพราะเราเป็นครูใหม่ เป็นข้าราชการใหม่ ก็อยากให้ท่านได้ปรึกษาคนที่เขาเป็นมาก่อนนะฮะอะไรที่เราไม่รู้อย่าไปฝืนทำนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากฝากน้องๆในการที่มาบรรจุใหม่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราจะเจริญก้าวหน้าได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
ท่านได้มีโอกาสในวันนี้นะครับ
ดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุลเลขาธิการกศน.ได้กล่าวว่าข้าราชการเป็นอาชีพที่มีเกียรติและงานของครูกศน.เป็นงานที่ต่างจากครูสังกัดสพฐ.เพราะกลุ่มเป้าหมายของเราคือบุคคลที่หลุดจากระบบฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนั้นทุกท่านที่มาในครั้งนี้ถือเป็นความหวังที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้ที่พลาดโอกาสในการศึกษาโดยขอให้ทุกคนนั้นตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนเองอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้นไปฟังเสียงท่านเลขาธิการกศน.ค่ะ
ของน้องๆทุกคนที่จะตั้งใจที่จะเข้าสู่
น้องๆครับ ราชการคืออาชีพที่มีเกียรตินะครับผมยืนยันนะครับแล้วก็ทุกน้องทุกคนคงคิดเหมือนกับผมนะครับไม่งั้นไม่มาวันนี้นะครับแล้วก็คงไม่มาสอบ ก็อยากฝากน้องๆว่างานกศน.เป็นงานที่ เรามีลูกค้านะฮะผมเรียกลูกค้านะครับลูกค้าที่ไม่ใช่ห้องเรียน คุณครูในกศน.ไม่ใช่ไปนั่งสอนในห้องเรียนเหมือนสพฐ.ในโรงเรียนไม่ใช่ ของเราลูกค้าเราคือเด็กที่นอกออกหลุดจากระบบ ผู้ใหญ่นะครับชาวบ้านหรือคนที่อยากเรียนการศึกษาของกศน.เรานั้นลูกค้าเราหลากหลายมากหลายกลุ่มนะครับ ดังนั้นน้องๆ เป็นความหวังของเรานะครับที่จะทำให้คนเหล่านั้นมีโอกาส นะครับ ขอให้น้องตั้งใจทำงานนะครับ อุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นในระหว่างงานนั้นอย่าท้อนะครับ ทุกคนผ่านมาหมดทุกคนแล้วเรื่องความยากลำบากทางกายทางใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากในการทำงาน อุปสรรคในการทำงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือข้อบัญชา ทุกอย่างทุกคนพวกหน้าตรงนี้ผ่านหมดแล้วเราผ่านมาได้ นะครับน้องๆต้องมั่นใจแล้วก็ลุยให้มันถึงที่สุดนะครับอย่าท้อถอยมีอะไรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน